เจ้าของหรือเปล่า พี่
ไม่ใช่หรอก
พี่
พี่ พี่ขึ้นไปได้ไงอ่ะ
ครับ อะไรนะพี่
ขึ้นไปได้ไงอ่ะ
ก็ขึ้นได้ปกตินะพี่ทำไมอ่ะ
พี่ขึ้นไปทำอะไรอ่ะ
อ๋อผมขึ้นมานั่งเล่นเป็นที่ของพี่เหรอ
ขึ้นไปหาพี่ได้ไหม
จุดไฟแช็กกับเทียนให้ผมหน่อยได้ปะล่ะ ได้ไหม
ให้ทำอะไรนะ
เนี่ยจุดตรงท่อนไม้ท่อนดำๆอ่ะเดี๋ยวผมโยนลงไปให้เนี่ยอ่ะนี่นะ แล้วก็เทียน นะสองชิ้นเนี่ยพี่ลองจุดแล้วก็วางไว้ตรงท่อนไม้ให้ผมหน่อยหาแย่มั่วทุกคนดูดิมันหาแย่มั่วเลยนะเดี๋ยวผมจะดู อยู่คนผมก็ลุกเลยว่ะ
ทำไมมันไม่ติดอ่ะ
พี่จุดเป็นไหมเนี่ย สวัสดีครับผม ตั้ม TUM ครับทุกคนซึ่งตอนนี้นะทุกคนผมก็เข้ามาอยู่ใน ก็มันไม่ใช่ป่าแล้วมันก็เป็นแบบ ก็เหมือนในป่าอยู่นะแต่มันเป็นห้วยนะทุกคนนี่ก็คือห้วยเส้นนี้เลยก็เขาเรียกว่าห้วยลำพาชีนะทุกคนผมจะลง ตามไปข้างล่างนะลงไปด้านล่างเพื่อ ผมไม่ได้มานานเลยนะทุกคนตั้งแต่เด็กก็เมื่อก่อนก็มาหาปลาหาอะไรกันนะแล้วก็วันนี้ผมจะเข้ามาในป่าคนเดียวนะทุกคนตามห้วยลงไปแล้วก็ค่อยขึ้นกลับมานะทุกคนโอเคครับทุกคน ก่อนจะเข้ารับชมคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็น กำลังใจผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะทุกคนไปรับชมคลิปกัน นี่เลยนะครับทุกคนนี่ก็คือ ห้วยลำพาชีนะก็ลงไปด้านล่างนู้นเลยนะ นี่ดู แต่พูดถึงนี่น้ำก็มีค่อนข้างเยอะเลยนะ น่าเล่นมากๆเลยนะแต่ ถ้ามากับเพื่อนหรือว่ามากับหลายๆคนน่ะน่าจะเล่นสนุกนะ นี่ผมจะ เดินลงไปช่องนี้เลย นี่ดูนี่ตรงนี้ก็สวยนะ ไม่ได้มานานมากตั้งแต่เด็ก ก็ตั้งแต่ที่ผมเรียนก่อนที่ผมเรียนใช่ไหมผมก็ไม่ได้มาเลยเพราะว่ามาตอนนั้นก็เป็น สมัยแบบเด็กๆเลยอะทุกคน ดูดิ โอ้ลงไปด้านล่างนู่นเลยเนาะ น่าจะไกลนะเนี่ย ลองลงไปด้านล่างนู่น นี่มันก็มีน้ำนะ ตรงนี้น้ำลึกไหมเนี่ย น้ำน่าเล่นเหมือนกันเนาะ อะไรเนี่ย ห้างเหรอ ใครมาทำห้างตรงนี้วะ ทุกคนดูดิ มีห้างเนี่ยนะตรงนั้นอะ เดี๋ยวผมจะขอลอง ข้ามไปดูนะทุกคนลองข้ามไปดูนะ น่าจะเป็นห้างน่าจะยังไม่นานนี้หรอกมั้ง มีตัวอะไรไม่รู้วิ่งเต็มเลย ตรงนู้น เดี๋ยวผมขอลองข้ามไปดูกันนะครับทุกคนไป นี่เลยครับทุกคนมันก็มีบ่อน้ำเล็กๆด้วยนะ ผมว่าน่าจะมีปลาเนาะ น้ำขังแบบเนี้ย แต่นี่คือ ห้างนี่น่าจะทนนะ เพราะดูจาก โครงสร้างแล้วนะไม้ท่อนใหญ่ แต่มันมีทางขึ้นหรือเปล่าอ๋อเนี่ยเหรอทางขึ้น จะขึ้นยังไงล่ะทีนี้ เขาขึ้นกันทางนี้เหรอ หรือว่าทางไหนวะ น่าจะทางนี้เนาะอ๋อน่าจะทางนี้ ก็คงต้อง ขอขึ้นไปก่อนทุกคน น่าจะทำยังไม่เสร็จด้วยมั้งตรงนี้ แต่ผมขอขึ้นไปสำรวจดูก่อนนะไป นี่เลยนะครับทุกคนผมก็ ขึ้นมาถึงแล้วแต่ห้างนี้ แข็งแรงมากเลยนะทุกคน แทบจะไม่ขยับเลยตอนผมโยกอ่ะ แล้วตรงนี้มันเหมือนที่ ก่อฟองไฟนะแต่ทำไมฝั่งนี้มันโยกโยกอ่ะ ไปเลยไปเลย มันคือที่ก่อกองไฟนะ แต่ห้างบรรยากาศตรงนี้ก็สวยนะแต่ เมื่อกี้ผมเจอ คล้ายๆกับลิงเลยทุกคน มันขึ้นไปแถวๆนั้นอ่ะ2 ตัวนะ น่าจะมีลิงด้วยแถวนั้น เมื่อกี้เลยแต่ผมไม่ทันได้หยิบกล้องมาถ่ายนะ แต่ผมไม่รู้นะว่าใครมาสร้างทุกคน อาจที่นี่อาจจะมาสร้างเอาธรรมชาตินะเพราะว่า ด้านล่างนี้สวยเลยดูดิ เนาะ แต่อันตรายอยู่นะเพราะว่าไม่มี ราวกันตกนะเราต้องเดินเราก็ต้องระวัง เพราะว่ามันไม่ใช่เตี้ยๆนะเนี่ย ล่วงไปนี่บอกได้คำเดียวเลยทุกคน เนาะ โอ้ย ตรงนี้เขาก็ทำมาดีเหมือนกันนะ แต่มันก็โยกปกติของมันแหละ แต่ผมจะให้ทุกคนดูลิงก่อนนะเพราะว่าเมื่อกี้ผมเจออยู่2 ตัว ไม่รู้ตอนนี้เจอหรือเปล่า พูดถึงก็น่ามานอนนะทุกคนเนี่ยผมขอดูดิถ้าเราจะผูกเปใช่ไหม มันก็ได้เหมือนกันนะ ถ้าผูกเปเนาะ นี่ท่อนนี้ ท่อนนี้นะแล้วก็โยงไปท่อนนี้ แต่แค่ต้องระวัง แต่มันสูงเลยมันค่อนข้างสูงเลยแหละ บรรยากาศดีมากเลยนะ งั้นเดี๋ยวผมจะขอนั่งชมบรรยากาศแถวๆนี้ก่อนนะแล้วก็จะถ่ายให้ทุกคนดู บรรยากาศรอบๆนี่เลยนะทุกคน ไป เหมือนเจอคนมาเลยนะทุกคน อยู่หลังต้นไม้นะ ผมให้ทุกคนดูนะ กำลังเดินมานะทุกคน เฮ้ย โอ้ย น่ากลัวจัดเลย ต้องเดินต้องระวัง มีคนมาว่ะ แป๊บหนึ่งนะทุกคน เหมือนมีคนผิวปาก หรือว่าเสียงนกวะ แต่ผมที่ทุกคนดูคนก่อนนะ เมื่อกี้ผมเห็นเขาเดินมาแล้วก็ เขาอยู่หลังต้นไม้ต้นนั้นอะแป๊บหนึ่ง ต้นนั้นเลยต้นนั้นเลยทุกคน เดี๋ยวผมขอแอบหลังกิ่งไม้กิ่งนี้แล้วกันนะ แล้วก็แอบดูเขาไปด้วย เมื่อกี้ผมเห็นเขาย่องมาแบบย่องมาเหมือน มีพิรุธมากเลยนะ อยู่หลังต้นไม้ต้นนั้นเลย เห็นที่อะไรผิวปากอยู่ด้านหลังก็ไม่รู้อะทุกคน ทุกคนลองดูดีๆนะหลังต้นไม้ ผมจะลองซูมเขาโพกหัวมาด้วยนะนั่นน่ะนะ มีคนนะแต่เนียนมากเลยถ้าเราไม่สังเกตอะ รอโผล่มา โคตรเนียนเลยคนมา แต่เมื่อกี้ผมเห็นนี่ ใส่ชุดธรรมดานะแล้วก็สะพายกระเป๋าเป้แล้วก็โพกหัวเนี่ย เห็นแบบมีกิ่งไม้ดิ้นกิ่งไม้ดิ้นนะ เดี๋ยวรอโผล่อีกทีหนึ่งผมจะลองเรียกเลยนะ ผมขอก้มดูก่อนตอนนี้คือเขาน่าจะเห็นผมอยู่บนห้างนะ หรือว่าเป็นเจ้าของวะ อยู่ตรงนั้นเหรอ โอ้นี่ มองซ้ายมองขวาเลยนะ นี่คือผมแอบหลังต้นไม้นะแต่แค่ยื่นกล้องออกไปนะ ออกมาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้ว แอบหลังต้นไม้ไว้ก่อนแป๊บนึง เจ้าของหรือเปล่า พี่
ไม่ใช่หรอก พี่ขึ้นไปได้ไงอ่ะ
ครับ อะไรนะพี่
พี่ขึ้นไปได้ไงอ่ะ
ก็ขึ้นได้ปกตินะพี่ทำไมอ่ะ
พี่ขึ้นไปทำอะไรอ่ะ
อ๋อผมขึ้นมานั่งเล่นเป็นที่ของพี่เหรอ
ขึ้นไปหาพี่ได้ไหม
พี่คือใครเนี่ย
ผมอยากขึ้นไปด้วยอ่ะ
อ๋ออยากขึ้นมาเหรอ
พี่พาผมขึ้นไปได้ไหม
ก็ปีนขึ้นมาเฉยๆดูพี่ผมก็ขึ้นมาปกติ
ผมไม่กล้าปีนอ่ะ
แต่ผมขออนุญาตถ่ายคลิปไปนะพี่เพราะว่าผมถ่ายคลิปเกี่ยวกับธรรมชาติอะไรแบบเนี้ย พี่ปีนได้ไหมเนี่ยเดี๋ยวผมเนี่ยพี่ลองปีนมาดูดิ
ผมไม่กล้า
ไม่กล้าเหรอ
พี่ลงมารับผมได้ไหม
ไม่ผมก็ขึ้นปกติเลยนะพี่ทำไมถึง ปีนไม่ได้หรือว่ายังไงอ่ะ
ผมปีนไม่เป็นอ่ะ
พี่เห็นรองเท้าผมไหมนั่นน่ะผมปีนช่องนั้นเลยพี่ แปลกว่ะ
พี่ลงมารับผมหน่อยดิ
โอ้ผมขี้เกียจลงแล้วอ่ะผมขึ้นมาผมนั่งพักได้แป๊บเดียวเอง ขึ้นมาเฉยๆนะพี่ขึ้นมาพี่ลองจับกิ่งไม้แล้วปีนขึ้นมาดู ไม่ใช่กิ่งนี้พี่กิ่งตรงนี้นี่ที่ผมปีนนะหลังตรงนี้เลย
มันสูงนะพี่ผมขึ้นไม่เป็น
ใช่เหรอ
พี่ขึ้นไปได้ไงอ่ะ
แต่มันก็มีเงาปกติตอนเช้าได้หรือมั้ง
พี่ลงมารับผมหน่อยดิ
ไม่รู้ ก็คนบอกว่า พี่
ผมอยากขึ้นไปด้วยอ่ะ
ลองปีนขึ้นมาดีๆพี่ปีนได้แหละ แล้วพี่เป็นคนที่ไหนเนี่ย
พี่มาจากข้างล่างนู่นอ่ะ
อาจจะผมเห็นพี่เดินมาจากข้างบนนู่นลงมานะ
พี่ขึ้นไปข้างบนแล้วพี่ไม่เจอใครพี่เลยจะเดินกลับ
อ๋อใช่เหรอไปไหนมาเหรอพี่
ขึ้นไปหาของมา
อืม
แล้วน้องมาทำอะไรอ่ะ
ผมก็ มาเข้าป่ามานั่งเล่นเจอห้างผมก็ขึ้นมานั่งเลยอะพี่
แล้วนี่ไม่ใช่ที่ของน้องเหรอ
ไม่ใช่ครับผมมาเจอพี่ใช่ของพี่ป่ะ
ไม่ใช่อ่ะ
พี่จะลองปีนเหรอ
มารับพี่หน่อยดิ
มันปีนมาง่ายๆเองนะพี่นะพี่ลองปีนดูดิ
ไม่กล้า
เอาไงดีทุกคนมันใช่คนแบบวะเนี่ย แต่มันเป็นกลางวันนะ น่าจะคนเลยมั้ง หรือว่าผม ไม่ลงดีกว่าวะ ถ้าจะขึ้นมาก็ขึ้นมาเองทำไมผมต้องลงไปรับอะเนาะ
พี่มาคนเดียวเหรอ
ใช่ครับมาคนเดียวครับ
ลงมารับผมหน่อยดิ
โอ้ขี้เกียจไปพี่ขึ้นมาเลย เออพี่ ลงได้แบบผมก็มีไฟแช็กด้วยให้เขาจุดเลยไหม นี่พี่ ผมจะใช้พี่อย่างหนึ่งนะ พี่ทำได้ไหมเนี่ยจุดเทียนแล้วก็ปักไว้ใต้ต้นไม้ให้ผมได้เปล่า
ให้ทำอะไรอ่ะ
ปักให้ผมก็ได้จุดเป็นเปล่า อะไรนะพี่
ลงมารับหน่อยดิ
อันนี้เดี๋ยวนี่พี่จุดนี่ผมขอนี่จุดไฟแช็กกับเทียนให้ผมหน่อยได้ปะล่ะ ได้ไหม
ให้ทำอะไรนะ
เนี่ยจุดตรงท่อนไม้ท่อนดำๆอ่ะเดี๋ยวผมโยนลงไปให้เนี่ยอ่ะนี่นะ แล้วก็เทียน นะสองชิ้นเนี่ยพี่ลองจุดแล้วก็วางไว้ตรงท่อนไม้ให้ผมหน่อย หยิบขึ้นมาเลยพี่นั่นแหละ เทียนด้วย ลองไปจุดใต้ต้นไม้ให้ผมดูหน่อยดิ
ให้ทำทำไมอ่ะ
ไม่ผมอยากให้พี่จุดดูไหมจุดไว้ไงผมอยากเห็นเฉยๆพี่ไม่จุดล่ะ เนี่ยพี่เคยใช้ไฟแช็กไหมเนี่ย
ไม่เคยอ่ะ
พี่ลองเสียสีกันดู ใช่ป่าวเนี่ย
ลงมาทำให้หน่อยดิ
แปลกๆคนปกติมันต้องจุดไฟแช็กได้นะ ดูหาแย่มั่วนะคนดูดิมันหาแย่มั่วเลยนะเดี๋ยวผมจะดู อยู่คนผมก็ลุกเลยว่ะ
ทำไมมันไม่ติดอ่ะ
พี่จุดเป็นไหมเนี่ย จุดไม่ได้เหรอ
ลงมาทำให้หน่อยดิ
ผมให้พี่จุดถึงผมจะลงไปหาพี่เนี่ย ถ้าพี่จุดไม่ได้ผมก็ไม่ลงไปนะ ลองดูลองดู
แบบนี้เหรอ
ไหน ไม่ใช่พี่ ผมให้พี่จุดให้มันมีไฟออกมาตรงหัวเทียนน่ะ แล้วก็ปักไว้ผมตรงไม้อ่ะ
แบบนี้เหรอ
ผมว่าพี่กลับไปเถอะพี่ผมให้ไฟแช็กพี่เลยพี่เดินกลับไปเลย เดี๋ยวค่อยมาขึ้นกันวันอื่นเออพี่
บางไว้แบบนี้เหรอ
เออพี่แบบนั้นแหละเออแล้วก็พี่ก็เดินกลับไปเลย
นายเอกจะลงมาไม่ใช่เหรอ
เออพี่ปักเออไปนะแล้วก็พี่ก็เดินกลับไปทางเดิมเลยพี่ไป
จะไปทำอะไรแล้วลูก
ได้เฉยทุกคนดูดิผมให้ทำอีกแบบหนึ่งก็คือมันปัก ไฟแช็กแล้วก็เทียนไว้บนหัวนะ มันใช่คนแบบวะเนี่ย
เองก็ลงมารับพี่ดิ
ไปพี่กลับไปเลยพี่ไป เสียไฟแช็กไปหนึ่งลูกเลย
ถ้าพี่ไม่กลับอ่ะ
ถ้าพี่ไม่กลับเหรอ ผมก็มีอะไรสนุกให้พี่ทำเยอะอยู่นะถ้าพี่ไม่กลับอ่ะ
เองลงมารับพี่หน่อยดิ
ผมไม่ลงอ่ะ ผมขี้เกียจ เดี๋ยวหาที่วางกล้องก่อนนะ จะวางยังไงดีวะ ขออภัยนะทุกคนกล้องมันจะสั่น ไม่นิดนะอาจจะเยอะเลย ตั้งกล้องก่อนแป๊บหนึ่งนะพี่นะ พี่จะให้ผมลงไปรับเหรอ
ได้
แป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมมีอะไรพี่ทำอีกอย่างสุดท้ายละ ตกลงพี่จะกลับไหม
เองลงมารับพี่ดิ
ลงไปรับเหรอไม่เอาอ่ะ กลับไปดิพี่กลับไปเลย
พี่ไม่กล้ากลับแล้ว
แต่พี่ไม่กลับใช่ไหม
เองลงมารับพี่ดิ
เดี๋ยวมา กลับยัง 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 วิ่งพุ่งเลย ไอเวนมันใช่คนแบบวะเนี่ย วิ่งไปนู่นเลยทุกคน แล้วเดี๋ยวผมให้ทุกคนดูนะ คือ คนบ้าจุดไฟแช็กไม่เป็น ดีนะที่ผมมีไฟแช็กแค่นั้นนี่ผมไม่มีแล้วทดลองเลยอ่ะ กลับไปเลยนะพี่นะเดี๋ยวพี่โดนผมอีก วิ่งไปนู่นเลยนะ โอ้ยไปแล้วมั้งอย่างนี้ งั้นผมไม่อยู่แล้วไหมทุกคน ค่อยมาอีกทีหนึ่ง มันใช่คนแบบวะนี่ผมสงสัยมากเลยนะ เดี๋ยวมาพิสูจน์อีกทีหนึ่งแล้วกันนะ นี่คือ กะว่าจะมาแบบนอนเล่นนั่งเล่นมาเจออะไรวะเนี่ย เมื่อกี้วิ่งพุ่งขึ้นไปทางนู่นเลยแล้วก็หายไปเลยนะ เข้าป่าไปเลยอ่ะ เมื่อกี้ผมยิงตรงหัวเลยมั้ง โอเคทุกคนคลิปนี้ก็อาจจะไม่มีอะไรแล้วนะอาจจะ ต้องรีบกลับแล้วก็รีบออกจากที่นี่ดีกว่าเพราะว่า ดูแล้วไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่นะ เราคง ไล่มันอย่างนี้บ่อยๆไม่ได้แน่นอนแบบมาทุกรอบเราไล่ยิงแบบนี้ไม่ได้แน่นอนถ้ามารอบหน้ามันคงจะ มาทำอะไรสักอย่างหนึ่งแบบมาไล่เราบ้างนะ นี่ผมก็ไม่รู้นะทุกคน งั้นก็ น่าจะเจอกันคลิปหน้าเลยนะครับทุกคนเจอกันคลิปหน้าเลยแล้วกันท่านใดที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็น กำลังใจผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะทุกคนงั้นก็เจอกันคลิปหน้าเลยนะครับบ๊ายบายครับ